บ้างหรือเปล่า
เอ๊ะก็ฉันบอกแล้วไงว่านาทีน่ะไม่ใช่แฟนฉัน
โอ้ แล้วชอบทำตัวเหมือนสวยแต่ก็ไม่ได้สวยหน้าธรรมดาบ้านๆเหมือนสาวบ้านป่า
ว้า ยหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ว้าย อื
ก็พูดเรื่องจริงอะทำไมอะ
ม เอ๊ะก็จะบอกแล้วไงว่านาทีไม่ใช่แฟนฉัน
จะไม่ใช่ได้ยังไง
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
ก็เมียทีมันพูดอะ
ก็เป็นน้องของพี่สาวฉัน
อย่า อย่าไปอย่าไปยุ่ง
จบ เลิก รู้หมดแล้ว
เดี๋ยวนี่ เธอพูดอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวใครเป็นพี่สาว ฮะ เธอพูดถึงใครใครเป็นพี่สาวเธอ
อ่ะ งั้นเธอฟังฉันก็แล้วกันนะฉันจะเล่าให้ฟังบ้านเธอได้รับหมายเกณฑ์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อ่ะบ้านฉันก็ได้เหมือนกันและบ้านฉันเนี่ยนะมีพี่น้องกันแค่สามคนมีพี่สาวฉันแล้วก็น้องชายและพ่อฉันก็ป่วยหนักและตอนนี้น้องชายของฉันก็ยังเด็กเล็กมากมาสมัครทหารไม่ได้พี่สาวฉันมีชื่อว่าพี่วารินเป็นห่วงพ่อพ่อจะไปโรคหัวใจเลยแฝงชื่อน้องชายที่ชื่อวนาทีมาสมัครเป็นทหารในกองข้าเนี่ยแหละ
ไอ้นาทีคือพี่สาวเธอ